สวัสดีครับแฟนเพจ Mirage ครับวันนี้ผมคุณตั้มนะครับอยู่ในรถ Benz GLC นะครับกับระบบ interface Android นะครับที่ได้รับความนิยมสูงสุดในรถ Benz ณปัจจุบันนะครับตอนนี้ผมอยู่ในหน้า interface แล้วนะครับผมสามารถที่จะกลับมาในส่วนของระบบ Benz ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะกลับการใช้งานนะครับมาที่ในส่วนของ Android นะครับตัวนี้เป็น Android สามารถ touch screen ได้เลยนะครับใช้หน้าจอเดิม Benz นะครับอันนี้เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ผมแล้วก็คือการแชร์ Hotspot จากมือถือเนี่ยครับ เข้าไปนะครับแล้วก็สามารถที่จะเล่นนะครับไม่ว่าเป็น YouTube นะครับหรือว่าแอปพลิเคชัน JOOX ต่างๆนะครับรวมถึงการใช้งานในส่วนของ Google Map นะครับและการค้นหาสถานที่ต่างๆด้วยคำสั่งเสียงนะครับ เนี่ยฮะเราสามารถกด ดูรายการย้อนหลังผ่าน YouTube ได้เลยนะครับในส่วนของความละเอียดของ YouTube เนี่ยคุณผู้ชมสามารถเลือกได้นะครับสูงสุดถึง720เลยนะครับตรงส่วนนี้นะครับ work มากๆนะฮะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเร็วอินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชมแล้วนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ครับ work เลยเห็นไหมครับ แบบนี้เลยนะครับตรงส่วนนี้นะครับ นี่เห็นนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แต่ว่า ส่วนของระบบเสียงนะครับเราจะเข้าผ่านเจ้า บลูทูธของตัวรถนะครับนะฮะโดยที่เราจะกดเข้าไปที่ในส่วนของ Option นะครับ แบบนี้นะครับเลือก Bluetooth Device นะครับแล้วก็ไปที่ ตัว RK3188 ก็คือตัว Interface นะครับเพื่อที่จะ Connect เสียงกับระบบ Interface นะครับตัวนี้ไม่มีผลกระทบกับตัวรถใดทั้งสิ้นนะครับไม่มีการตัดต่อสายตัวรถนะครับเพราะว่าเสียงเนี่ยจะเข้าผ่านนะครับระบบบลูทูธนั่นเองนะครับเนี่ยฮะเราก็กลับไปที่ตั้งค่านะครับแล้วเราก็ไปที่บลูทูธนะครับ นะฮะเชื่อมต่อแล้วเห็นไหมครับปึ๊บปั๊บแค่นี้เองนะครับคราวนี้เราเล่นนะอะไรก็มีเสียงมานะ อ่ะมาเล่นเพลงใน USB ผมไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่ YouTube ต่อนะครับ
กากผีเสื้อ
เห็นไหมฮะ
ซึ่งผู้ที่ผ่านเข้ารอบได้แก่หน้ากากลิงเผือกกับหน้ากากดอก
ก็ยังใช้การลดเสียงเพิ่มเสียงผ่าน
ส่วนผู้ที่แพ้ที่โดนกระชากหน้ากากก็ทำให้คณะกรรมการ
คอนโซลพวงมาลัยได้นะครับ
ต่างเละเทะล้มระเนระนาดไปตามๆกันกับเซอร์ไพรส์ที่ทุกคนคาดไม่ถึง
work เลย นะครับ เนี่ยครับอันนี้คือเล่น YouTube นั่นเองนะครับต่อไปเป็นการเล่นเพลงผ่านแอปพลิเคชัน JOOX นะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเข้าการใช้งานในส่วนของระบบออนไลน์ได้หมดเลยนะครับรวมถึงการโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเห็นไหมฮะ ผมสามารถที่จะมาฟังเพลงออนไลน์นะครับ เห็นไหมครับ ฟัง Top Chat ของ JOOX ที่มีเพลงให้เราฟังกันแบบไม่อั้นเลยครับแบบจุใจกันเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าเป็นเพลงไทยนะครับเพลงสากลนะครับเพลงลูกทุ่งเพลงเพื่อชีวิตเนี่ย JOOX มีให้หมดเลยตรงส่วนนี้นะครับก็ ลองเข้ามาใช้บริการในส่วนของ JOOX ได้นะครับตรงส่วนนี้เราไม่ต้องใช้ USB เพลงแล้วนะครับ นะฮะก็ฟังเพลงไปนะครับก็เน็ตผมก็จะหมดแล้วครับพอเราฟังเพลงไปเรื่อยๆนะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานในส่วนของ แผนที่นำทาง Google Map ได้นะครับ กดเข้ามานะครับ ปุ๊บจับพิกัดนะครับอยู่ตรงนี้นะครับที่ Mirage นั่นเองนะครับต่อไปเราจะค้นหาสถานที่กดเลยครับ เมกะบางนา แค่นี้เองนะครับเราก็สามารถที่จะค้นหา สถานที่ปลายทางนะครับที่เราต้องการจะเดินทางไปได้แล้วด้วยการใช้คำสั่งเสียงนั่นเองนะครับถือว่าสุดยอดมากๆนะครับกับ interface ระบบ Android ในรถ benz นะครับติดได้ทุกรุ่นนะครับ Benz GLC GLA นะครับ CLA นะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ work มากๆเลยนะครับ ลองติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ Mirage Audio นะครับสำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์นะครับเบอร์โทรครับ02ครับ383 4555นะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วครับสวัสดีครับ